สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ หลุยเรือธง วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว Headphone Amp กันบ้างครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแส Headphone Amp เนี่ยถือว่าเริ่มกลับมาเล่นคึกคักกันอีกครั้งครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่ยุคที่พวก ดี เอ พี เข้ามาบุกเบิกเนี่ยคนก็จะเล่นเฉพาะแค่เครื่องเล่นอย่างเดียวกันมากขึ้นครับ เพราะว่าทั้งในเรื่องของกำลังขับแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยสามารถใช้ได้แบบตัวเดียวจบแบบง่ายๆ แต่พอเล่นมาพักนึงเนี่ยทุกๆคนก็ต้องการสิ่งที่ดีกว่าครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ ก็จะวนลูปไปที่ต่อ Amplifier เพิ่มเข้ามา หลายๆคนก็เลยต้องการ Headphone Amp ที่มีคุณภาพสูงหรือเรียกง่ายๆว่า Headphone Amp พกพาแบบ High End นั่นเองครับ ซึ่งก็จะเป็นที่มาของตัวนี้ครับ ก็จะเป็น BAKOON รุ่น HPA ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม ซึ่ง BAKOON เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างครับ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับคุณภาพครับ เพราะว่าทำ product สินค้าหลายตัวทั้ง amp ลำโพง แล้วก็ amp หูฟัง ซึ่งโดยเฉพาะ amp หูฟังตัวตั้งโต๊ะรุ่นพี่ของของเจ้า HPA ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม เนี่ยที่มาทำตลาดบ้านเรามาประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมสูงอยู่ระดับหนึ่งเลยครับ แล้วก็ HPA ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการโคลนเอาเทคโนโลยีของ Headphone Amp ตัวตั้งโต๊ะรุ่นพี่เนี่ยเอามาใส่ไว้ใน amp พกพาตัวเล็กทุกอย่างเลยครับ ก็คือใช้ทั้งวงจรแบบ Set three Circuit ที่มีอยู่ในรุ่นใหญ่เนี่ยแล้วก็จุดเด่นในเรื่องของ Output ทั้งในส่วนของ Current Drive แล้วก็ Voltage Drive เนี่ยก็ยังยกเอามาใส่ไว้ใน amp ตัวเล็กเช่นกันครับผม ซึ่งสินค้าจาก BAKOON เนี่ยทุกรุ่นจะผลิตในเกาหลีทั้งหมดครับ รวมไปถึงเจ้า HPA ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม ตัวนี้ก็ด้วยเช่นกันครับ ก็เลยไม่แปลกใจครับว่างานผลิตที่เนี้ยบขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมาจากแหล่งกำเนิดที่ดีเช่นกันครับ ทีนี้เนี่ยมาดูองค์ประกอบของตัว amp กันบ้างครับว่ามีอะไรกันบ้าง คือลักษณะ amp ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ มีความหนาพอประมาณครับ ก็จะใกล้เคียงกับพวกเครื่องเล่นครับ แต่ว่าหน้าตัดจะหนาขึ้นมาหน่อย Input ก็จะรับเป็นอนาล็อกแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ ก็คือเป็นแจ็คมินิทั่วไปครับ ส่วนด้านหน้า amp เนี่ยก็จะมีสวิตช์แล้วก็มี Output ที่หลากหลายครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิด ก็จะมีไฟแสดงสถานะครับ สีขาวก็จะคือสถานะเปิดว่าทำงาน ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นไฟลักษณะการเตือนครับว่าแบตใกล้จะหมด ถัดมาอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นสวิตช์เหมือนกันครับ ก็จะเป็นมาตรฐานครับ ก็คือการปรับ gain ระหว่าง High กับ Low ส่วน Output เนี่ยอย่างที่บอกเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมี สอง ช่อง ก็จะมีทั้งแบบ Current Output แล้วก็ Voltage Output ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีครับว่า สอง ช่องนี้แตกต่างกันยังไงครับ ส่วน Volume เนี่ยถือว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ดีเยี่ยมเลยครับ เพราะว่า BAKOON เนี่ยเขาจะไม่ชอบ volume ที่ว่ามันยื่นออกไปนอกตัวเครื่องเยอะ เพราะว่าถ้าต้องการพกพาเนี่ยเวลาใส่กระเป๋าหรือว่าใช้งานเนี่ยมันจะได้ไม่ยื่นออกมาเกะกะ เขาก็เลยซ่อน volume อยู่ข้างใน ตรงนี้นี่เองครับ เวลาใช้งานก็จะใช้มือ เลื่อนเอา ซึ่งถือว่าเป็นงานดีไซน์ออกแบบที่เจ๋งมากๆ ส่วนด้านข้างก็จะเป็นช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ครับ โดยตัว BAKOON เนี่ยจะมี built-in แบตเตอรี่เหมือน amp พกพาทั่วไปครับ แต่ว่าเวลาเราชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็ต้องปิดเครื่องเสมอครับ คือจะไม่สามารถชาร์จด้วยพร้อมกับเล่นไปด้วยได้ ซึ่งระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยถ้าชาร์จแบบเต็มๆเลยก็ประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วก็ใช้ได้ประมาณ แปด ชั่วโมงครับ จุดเด่นอย่างแรกเลยของ BAKOON ทุกรุ่นตั้งแต่ตัวใหญ่จนมาถึงตัวเล็กครับ ก็จะเป็นในเรื่องของอ่า background noise ครับ ซึ่งถือว่าเป็น headphone amp พกพาที่ให้ background พื้นหลังที่เงียบแล้วก็มืดสนิทมากๆครับ คือฟังปุ๊บแล้วก็เสียบหูฟังแม้แต่หูที่มี impedance ต่ำๆ อย่างพวก custom หรือว่า in ear เนี่ย เสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะพบกับความเงียบแล้วก็นิ่งมากๆครับ คือถ้าหลายๆท่านได้ลองกับ amp หลายๆรุ่นเนี่ยจะรู้ได้เลยครับ เวลาเปิดเพลงออกมาเนี่ยความนิ่งนั้นจะแตกต่างกันมากๆ แต่ว่าสำหรับ BAKOON HPA ศูนย์ หนึ่ง M ตัวนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในอันดับหนึ่งเลยครับ ในเรื่องของความเงียบแล้วก็ความนิ่ง อย่างที่สองจะเป็นในเรื่องของโทนเสียงครับ ซึ่งก็จะถอดแบบมาจากรุ่นพี่เลยครับ แต่ว่าจะจำลองเล็กลงมานิดนึง ก็จะเป็นในเรื่องของเสียงร้องที่ว่า จะให้เสียงร้องที่เปิด แต่ว่า เนื้อเสียงเนี่ยมีความนุ่มนวลแล้วก็ smooth ฟังแล้วไม่รู้สึกว่าล้าหูเอาง่ายๆครับ และที่สำคัญเนี่ย image ของเสียงร้องรวมไปถึงความกังวานของหางเสียงเนี่ยถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ อย่างที่สามที่โดดเด่นอีกเช่นกันก็จะเป็นในเรื่องของเวทีเสียงครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันครับสำหรับ amp พกพาเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอกับ amp ที่ให้ soundstage กว้างขวางมากนัก แต่ว่า HPA ศูนย์ หนึ่ง M ตัวนี้เนี่ยให้เวทีเสียงที่กว้างมากๆครับ เรียกได้ว่าสามารถแยก Channel ระหว่างซ้ายสุดกับขวาสุดได้ออกมาอย่างชัดเจนครับ ซึ่งถือว่าองค์ประกอบโดยรวมของ HPA ศูนย์ หนึ่ง M ตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง perfect มากๆครับ แล้วอย่างสุดท้ายเรื่องเบสหลายๆ คนอาจจะกังวลครับ เพราะว่าถ้ากว้างปุ๊บเนี่ยเบสจะหาย แต่ว่า HPA ศูนย์ หนึ่ง M ตัวนี้เนี่ยจะให้เบสที่มีหัวโน้ตที่ดีครับ แล้วก็เบสเนี่ยจะออกไปทาง smooth ไม่กระแทกมากนัก แล้วก็ เป็นเบสที่ไม่บวมมารบกวนย่านกลางครับ ถือว่าเป็นเบสในระดับปานกลางครับ ออกแนวเนียนๆ ฟังเรื่อยๆครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดู output ที่แตกต่างกันครับ อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย ซึ่ง BAKOON เนี่ยจะโด่งดังในเรื่องของ current output ครับ เพราะว่าใน ในรุ่นใหญ่ๆเนี่ยหลายๆท่านก็จะชอบ ฟังเสียงจากช่อง Current Output แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะ matching กับหูฟังประเภท Planar Magnetic ได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ซึ่งความโดดเด่นของ Output จากช่อง Current เนี่ยอย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของ ความกระจ่างของเนื้อเสียงที่ให้ได้มากกว่า รวมไปถึงการโฟกัสรายละเอียดชิ้นดนตรีเนี่ยที่แม่นยำแล้วก็เป๊ะมากๆ รวมไปถึงเบสที่จะให้ Impact ที่ดีกว่า แล้วในส่วนของ Voltage Output จะโดดเด่นในเรื่องของความ smooth ความลื่นไหลของเนื้อเสียงที่ฟังแล้วเนี่ยจะให้ความกลมกล่อมแล้วก็ ฟังติดหูง่ายครับ ซึ่งทีนี้เนี่ย ทั้งสองช่องก็จะมี character ที่แตกต่างที่ชัดเจนเหมือนกันครับ ก็อยู่ที่การ matching แล้วก็ความชอบส่วนตัวของแต่ละท่านครับ แต่ถ้าจากประสบการณ์ที่ เห็นลูกค้าใช้หลายท่านเนี่ยส่วนมากก็จะชอบ Current มากกว่าครับ เพราะว่า จะชอบในเรื่องของรายละเอียด แล้วก็ความแม่นยำของการแยกชิ้นดนตรีสำหรับภาพรวมของ BAKOON HPA ศูนย์ หนึ่ง M ตัวนี้เนี่ยก็ เหมาะกับการใช้งานพกพาครับ ถึงแม้ไซส์จะใหญ่ก็จริงครับ แต่ว่า พอวางเครื่องเล่น แล้วก็รัดด้วยสายรัดกับ amp เนี่ยก็ถือว่ายังพกพาได้ครับ ใครที่ต้องการ Headphone Amp พกพาที่ให้คุณภาพเสียงดีเยี่ยม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังให้แรงขับสูงมากๆครับ ซึ่งแรงขับของเจ้า HPA ศูนย์ หนึ่ง M ตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปเล่นกับพวก Sennheiser เอช ดี หกห้าศูนย์ พวก Audyssey หรือว่า เอ เค จี เค เจ็ดศูนย์หนึ่ง อะไรพวกนี้เนี่ยที่ขับยากๆเนี่ยก็สามารถขับได้อย่างหมดจด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งเจ้า BAKOON HPA ศูนย์ หนึ่ง M ตัวนี้เนี่ยก็จะมีให้ลอง อยู่ สอง สาขาครับ ก็คือสาขาพารากอน แล้วก็สาขาเรือธง ใครที่อยากลองฟัง Headphone Amp พกพาแบบคุณภาพสูงๆเนี่ยก็สามารถมาลองได้ที่ร้านทั้งสองสาขาเลยครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรีวิวสั้นๆของ BAKOON HPA ศูนย์ หนึ่ง M ครับ ก็ลาเลยแล้วกันครับ ครับสวัสดีครับ
อยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อใน gadget มั่นคง มั่นคง อยากให้คุณได้มั่นใจ อยากให้คุณได้มั่นใน gadget มั่นคง มั่นคง อยากให้คุณได้เชื่อใจ อยากให้คุณได้เชื่อใน gadget มั่นคง